เปิดภาพครอบครัวอบอุ่นงานวันเกิด ลิซ่า พร้อมเผยที่มาคอนเซปต์ เค้กม้าหมุน อลังการ เก็บความประทับใจบรรยากาศงานวันเกิด ลิซ่า แบล็คพิงค์ เปิดภาพครอบครัวอบอุ่นพร้อมเผยที่มาคอนเซปต์ เค้กม้าหมุน อลังการ อบอวลไปด้วยความสุขจริงๆสำหรับงานฉลองวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 26 ปีของศิลปินซุปตาระดับโลกลิซ่าลลิสามโนบาลหรือลิซ่าแบล็คพิงค์ที่ได้บินตรงกลับบ้านเกิดเมืองไทย เพื่อใช้ช่วงเวลาแสนมีค่านี้ไปกับครอบครัวและเพื่อนพ้องคนสนิทท่ามกลางบรรยากาศสุดอบอุ่นวันนี้บันเทิงเดลินิวส์ขอประมวลเรื่องราวและภาพประทับใจต่างๆในงานนี้มาฝากกัน โดยลิซ่าปรากฏตัวในงานในลุคไฮโซโบใหญ่กับชุดเดรสสั้นสีขาวครีมที่ดีไซน์เป็นโบประดับทั้งตัวจากแบรนด์ดังฝั่งเกาหลี DEWE DEWE Collection 2023 Spring 2 Mother HBE AK Ribbon Dress เศษ4/11 Open ก่อน Perfect Look ด้วยการผูกโบสีแดงอันโตที่ผมสดใส และสวมถุงน่องสีแดงพร้อมสวมเครื่องประดับแบรนด์หรูบูการี ที่เธอนั่งแท่น Global Ambassador เรียกว่าเป็นอีกลุคที่โดนใจแฟนคลับสุดๆ ซึ่งหลายคนบอกว่าน่ารักเหมือนตุ๊กตากระเบื้องสุดคิไว้เลยทีเดียว ส่วนอีกลุคลิซ่ามาชุดเดรสยาวสีชมพูกุหลาบ โรส จากคอลเลกชัน ราชา ของแบรนด์ดัง มิราย ที่ลิซ่า เป็น muse ของแบรนด์อยู่โดยด้านบนเป็นเสื้อคอเต่าเพิ่มความสวยชิคด้วยการเว้าช่วงเอวพร้อมดีไซน์เข้ารูปโชว์รูปร่าง perfect ของศิลปินสาว งานนี้ลิซ่าได้โพสต์อวดทั้งสองลุคลงใน IG พร้อมข้อความ Sweet 26 th ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาอวยพรเพียบ ส่วนบรรยากาศงานแฟนๆยังได้เห็นภาพแสนอบอุ่นที่ลิซ่าได้อยู่พร้อมหน้ากับคุณแม่จิตทิพย์และคุณพ่อเชฟระดับโลกมาโคบรูชไวเลอร์ด้วยสีหน้าเปี่ยมสุข นอกจากนี้คุณแม่จิตทิพย์ยังโพสต์ภาพครอบครัวใหญ่มีญาติพี่น้องที่ต่างมาร่วมอวยพรวันเกิดลิซ่าอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง รวมไปถึงยังเพื่อนๆทั้งในและนอกวงการที่มาร่วมฉลองวันเกิดกับลิซ่าอย่างคึกคักโดยพากันใส่ชุดในธีมขาวชมพูแดงเดียวกันอย่างน่าเอ็นดูนำโดยพี่สาวคนสวย เดียนาฟลีโปที่ได้โพสต์ข้อความอวยพรลิซ่าสุดอบอุ่นว่า Belated Happy Birthday to my girl Lily at la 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 Lisa M May you be the happy girl on earth Love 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 สุขสันต์วันเกิดย้อนหลังนะเด็กสาวของพี่ลิลี่ขอให้หนูเป็นเด็กผู้หญิงที่มีความสุขที่สุดในโลกเลยรักรักรัก เช่นเดียวกับเชอรีนณัฐจารีหรเวชกุลน้องสาวนิชคุณที่ควงสามีมาร่วมงาน birthday ลิซ่าด้วยพร้อมอวยพรว่าน้องน่ารักเสมอตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ Happy 26 th wish you all the best and happiness นอกจากนี้ยังมีช็อตสนุกสนุกกับแก๊งเพื่อนสาวเฮฮาน่ารักสุดๆ อีกหนึ่งไฮไลท์ในงานคือเค้กวันเกิดที่ปีนี้ลิซ่าได้เป่าเค้กแบบจุกๆถึง4ก้อนไปเลยโดยเค้กที่แฟนๆต่างให้ความสนใจคือเค้กม้าหมุนชมพูขาวสุดอลังการที่ เดียน่าหอบมาเซอร์ไพรส์ลิซ่าซึ่งเป็นเค้กจากร้านดังเออเต้คาเฟ่เออเต้คาเฟ่ทำโดยโอปอลลิปปกรณ์ปริยาภาบุญกิจ เค้กดีไซเนอร์ดังที่มีรางวัล Best of Gold ในงานประกวดเค้กระดับโลก Cake International การันตีฝีมือซึ่งเค้กสุดประณีตนี้ใช้คนทำถึง4คน และใช้เวลาในการทำถึง3วันซึ่งเค้กก้อนนี้อัดแน่นด้วย detail ไม่ว่าจะเป็นม้าหมุนโบน่ารักๆและที่ขาดได้เลยคือสัญลักษณ์ตัว L ที่ทำลักษณะเดียวกับที่อยู่ในโซโล่อัลบั้ม LALISA ของเธอเรียกว่าถ่ายทอดความเป็น queen ของลิซ่าออกมาได้ดีสุดๆ โดยครูโอปอลได้เปิดเผยถึงความรู้สึกและคอนเซปต์ของการทำเค้กนี้ให้ฟังว่าเจ้าของวันเกิดโพสต์ลงรูปแล้ว เราก็ลงได้น่าจะเป็นงานที่ผ่านตาคนบนโซเชียลเยอะที่สุดในชีวิตแล้วล่ะด้วยพลังแห่งลลิสามโนบาล เป็นเค้กม้าหมุนคอนเซปต์โบเยอะๆสีแดงชมพูขาวตามทีมงานปาร์ตี้ก่อนอื่นต้องขอบคุณแซนเลี่ยมิวที่นำพาให้เจอกับหนูเดียนาฟลีโป แล้วก็ต้องขอบคุณหนูเดียและคุณเมย์แห่งเออเต้คาเฟ่ทีให้ทำเค้กก้อนนี้ไปให้น้องลิซ่า ดีใจที่ได้ทำให้ เพราะเป็นคนดังที่เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนเยอะมากมายปลื้มใจตรงเห็นคอมเมนต์ใน IG ว่าเค้กสวยงามสมฐานะควีนลิซ่า รอดตัวไปแต่เหนือสิ่งอื่นใดขอบคุณคุณลูกบอลและทีมงานที่ตั้งใจมากกับเค้กก้อนนี้ร่วมด้วยแขกรับเชิญพิเศษและปาซ่าสิริเลิศโซปอนที่มาช่วยระบายสี และเต้ตะวันที่เซตไฟคอนเซปต์แบล็คพิงค์ให้สรุปน้องลิซ่าไม่กล้าตัดเดียน่าเลยหิ้วไปโชว์ที่เออเต้แล้วดันเป็นเค้กจริงตอนนี้ใกล้สลายร่างแล้วมั้ง เนี่ยถึงได้ทำแต่เค้กปลอมพอทำเค้กจริงก็ไม่กินอยู่ดีบางทีก็อยากเห็นตอนตัดบ้างข้างในก็ทำสีตามทีมด้วยนะเค้กสีแดงครีมสีชมพูอดเห็นเลย